สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับรายการข้าวกล้องแอนครับเช่นเคยนะครับ วันนี้ ผมจะมาทำมาม่าเกาหลีที่เพื่อนป้ามาฝากนะครับนี่นะครับมาม่าเกาหลีจากประเทศเกาหลีนะครับ นี่คือกิมจินะครับ อันนี้ เพื่อนป้าเอามาฝากครับ ถ้าไม่ต้องการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลย แขกรับเชิญคือ เด็กชายเขียว แล้วก็เด็กชายข้าวฟูสวัสดีท่านผู้ชมก่อนสิ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
ไอเขียวด้วย
สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีครับท่านผู้ชม
ขั้นแรกเรารอน้ำให้มันเดือดก่อนครับ แล้วขั้น ขั้นต่อไปเราค่อยใส่มามามาม่าแล้วก็ลวกลวกก่อนสุกและหมูอันนี้นะครับเราจะไว้ <coughs> เราทอดกินแก้เผ็ดนะครับเพราะมาม่าตัวนี้มันเผ็ดมากนะครับผู้ชม เผ็ด เผ็ดปีแตกเลยครับผู้ชม น้ำเริ่มเดือดแล้วนะครับแล้วเส้นมาม่าเราเป็นแบบนี้นะครับ เราเริ่มใส่กันเลย ค่อยๆนะครับเรียบๆ ตอนนี้เราจะคลุกเส้นให้มันสุกแล้วเราจะใส่เครื่องเครื่องมาม่าเลยนะครับตอนนี้นะครับเส้นเราเริ่มได้ที่แล้วนะครับ เราจะมาหมักเครื่องเลยนะครับ นี่เราทอดหมู เผ็ดอยากโหดครับเผ็ดอยากโหด นี่เราก็ได้แบบนี้ ถ้าเราจะคลุก
อ่ะถ่ายซูมเข้ามา
ตอนนี้เรากำลังคลุกอยู่นะครับ
น้ำมันเริ่มเดือดยังคะ ใส่หมูลงไปทอดเลยนะคะ
อืม นี่ครับน้ำมันเราเดือดไม่เหนียว แล้วเราระวังน้ำมันกระเด็นครับ
อ่ะปิดอ๋อ
พอได้ที่เราก็ได้นันหน้าเป็นแบบนี้นะผู้ชม นี่คือหมูทอด นี่คือกิมจิ อันนี้คือมาม่าเกาหลีที่เราทำไว้นะครับ นี่คือจานนี้ของอาม่านะครับเราจะไม่ให้อาม่าหมูย่างเสร็จแล้วครับ
มาม่ากิมจิ
ส่วนนี้ของผมกับของก็ฟูอ่ะส่วนนี้ของอาม่าครับ
เห็นกล้อง
เราจะมาชิมกันเลยใช่ไหมครับ
เราจะไปชิมกันเลยครับ
อ๋อ จะเริ่มกินแล้วเหรอคะ
ใช่ครับ
อุ้ย
แล้วก็ม้วน นี่ เราเกียแบบคนจีนนะครับ อืม ไม่กินกลับวะนะข้าวฟู เผ็ดอย่างโหดเผ็ดอย่างโหดเผ็ดอย่างโหดเลยค่ะ
เผ็ดตรงไหนวะ
อร่อยแต่เผ็ดอย่างโหดนะครับ
คนเขากินนิ่งอยู่ เผ็ดให้ดูใหม่ดิ
เผ็ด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 อย่างโหดนะครับ
ไม่เห็นเผ็ดเลยนะ เกาหลีของเล็ก
อืม
ๆแต่ก็เผ็ดไหม
เผ็ดแบบโหดแก้เผ็ด ทำท่าเผ็ดเออเผ็ดอย่างโหดเออ แล้วเขาบ้าง
แต่ แต่ผมไม่เห็นเผ็ดนะ ก็เฉยๆเนี่ย อร่อย
อร่อยเรา
แล้วก็ไม่เผ็ดด้วยครับ แนะนำให้ซื้อมากิน
ทุกคนสามารถไปซื้อที่เกาหลีใต้ได้เลยนะครับ
เมืองไทยก็มีขายไม่ใช่เหรอคะ
เมืองไทยก็มีขายครับ
กิมจิอร่อยไหมคะ
อะไรครับ
ไหนกินกิมจิโชว์ผู้คนหน่อยสิคะ ผู้ชมอยากกินกิมจิ อืม แล้วแขกรับเชิญนะคะอร่อยไหมคะ
อร่อย
ตอนนี้เราจะทำมาม่าเกาหลีไปฝากอาม่ากันเลยนะครับไปเลย เราจะมาดูว่าอาม่าจะพูดยังไงนะครับเรามาดู
ดูละ
ถ้าเผ็ดมาก
ข้าวกล้องอ่ะ
อร่อย
โอ้มีหมูมีหมาด้วยข้าวกล้อง
ครับ
เอาน้ำมา เนี่ยเทน้ำมากินยาเลย
ให้ตัวเองแข็งแรงเข้าไว้กินอาหารดีให้มันมีประโยชน์นะคะ อะไรมีประโยชน์ก็กินกันเข้าไป ออกกำลังกายนี่ก็สำคัญ จะได้มีภูมิต้านทาน ถูกอ่าแล้วก็นอนให้ไวนะคะและที่สำคัญเวลาไปเจอเจอต้องไปกินข้าวอะไรด้วยกันคุณก็แยกช้อน
อืมเผ็ดจังเลยเว้ย
เอาให้มันเป็นนิสัย มีช้อนกลางช้อนใครช้อนมันนั่งก็ให้ห่างกันนิดนึง
อืมอร่อย
แล้วก็เนี่ยสวมใส่เอา face shield หน้ากงหน้ากากใส่กันไป
อร่อยแซ่บดี
ก็ดูแลตัวเองกันให้ดีที่สุดเข้าห้องน้ำห้องน้ำเอาทิชชู่จ่าย
รายการขอจบเพียงเท่านี้นะครับถ้าใคร
อืม
ขอ
ชอบก็เองครับ
ถ้าใครชอบข้าวกล้องครับช่วยกดติดตามและกดไลค์กดแชร์
กด subscribe
และถ้าคุณมีอะไรคอมเมนต์ผิดพลาดขอโทษด้วยครับ
ขอบคุณครับยัง
ขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ปากจอเหมือนนะคุณดิ